กับสบายดีพี่น้องกับสบายดียามเช้าเด้อพี่น้องสุขสุขคนสมองสบอเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านที่เคารพต่างแพงทุกทั่วโลกมันนี้ยินดีรับชมช่องของแม่ต้าพี่น้อง ยามเช้าเนาะแม่ต้าเขาครัวอันลาบเนื้อขมพี่น้อง จุอันนี้ ในปนเฮ็ดมาคืน แจ่วขมๆน่ะต้ม เออซิมละ
สบายดีพี่น้อง
แม่ต้า
สบายดีพี่น้อง
แม่ต้าเขาครัว
พ่อเขา
ซิมบ้างเลย มันได้บุญ อันมื้ออื่นบุญห่อข้าวพี่น้องแต่มื้อนี้นะอันห่อข้าวต้มขนมได้มื้อนี้ เตรียมแล้ว เออ เดี๋ยวอันนี้ข้าวเฮา บดมาแล้ว บดสิเฮ็ดขนมได้นะนะ
เฮ็ดขนมมุก
แม่นโชคอยากบ่ลูก
เรื่องของข้าวอีต้นมัน
ทุญาทุญาปลาลุงก่อนคันอยาก นี่ขนมมก อ่ะทุญาปลาลุงก่อนคันอยากนะ เฮ็ดได้ได้ทุญาปลาลุง ทุญาปลาลุง ทุญาปลาลุงพูน มื้อนี้มื้อห่อข้าวต้มขนมพี่น้องเอ้ย กะเกียม มื้ออื่นเป็นมื้อห่อข้าว ยายห่อข้าวพร้อม พาจังหันพาเพนพร้อมใส่บาตรพร้อมมื้ออื่น ตอนเพลแล้วก็ถวายพาเพลแล้วก็แล้วถวายห่อข้าวแล้วก็แล้วมื้ออื่น แล้วก็พุทธบาทในปีหน้าอีกเด้อบุญห่อข้าวก็ดีพี่น้องเอ้ย มาเด้อสุขุสุคนมากินข้าวนำกันเด้อกินข้าวเช้านำกันซอยจุซอยจุอันนี้ มื้อนี้ได้บ่หลายพี่น้องแม่ต้าเอาบ่หลาย <laughs> เพราะว่างบประมาณแม่ต้าบ่มีหลาย แม่ต้าก็เลยเอาสำงบเนาะ อันนี้ก็ปนนก แม่ต้าเอาสินสองร้อยห้าสิบพี่น้อง สองร้อยห้าสิบก็ได้บ่หลายเนาะเฮาก็แบ่งใส่ผ้าเพนแหน่ แบ่งใส่ผ้าเพนแหน่ผ้าจังหันแหน่
อยากกินข้าว
เออแป๊บนึงแป๊บนึงได้แม่ป้อน อันนี้ขัวอันนี้ แม่ต้าบ่ได้กินดิบก็เลยขัว กับข้าวน้องเน็ตน้องเม็ด สิ้นสองร้อยห้าสิบ ก็ธรรมดาอยู่เนาะสมสองร้อยห้าสิบ แต่ว่า แม่ต้าก็แบ่งไว้เฮ็ดผ้าขาวหน่อย ข้าวพะน้ำแหน่ก็เลยกินสิ้นพอดีพอดีนุพอดีอันกินฮอดนะ พอดีแซ่บพอดีกินฮอด กินพอดีกินฮอดเอา แซ่บๆนำกันพี่น้องมาเด้อจ้ามาเด้อจ้ากินข้าวเช้านำกันเด้อ ซอยจุซอยจุพอดีหอมปากหอมคอ งวดนี้แม่ต้างบบ่หลาย มากินนำกันเด้อสุขุทุกคนเด้อ กินข้าวแล้วเด้อพี่น้องมาเด้อสุขุสุขคน
สวัสดีพี่น้อง แถมยื่นกินไปเลย
มาแม่ป้อนนะนั่งลง
เด้อไปทุกคน
นั่งลง นั่งลงแม่ป้อน
แม่แม่เด้อป้า
โตกินมาตัวนี้ กินอยู่ตัวนี้
แล้วจ้ะ กินมาได้
เป็นหยัง
เฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดเฮ็ด
ตัวนี้ด้วยค่ะ
คนเฮ็ด
ลองมาดูแม่
เอาไว้ในแม่ปะ สูดน้ำอีก บังบังบังสิปัง ใช่บ่
น้อยอยากทดบ่
ไปยังอ่ะ มากินก่อนนะ มากินข้าวก่อนนะเว้ย
เอาเพชรเนาะ
เฮ็ด
นะ เพชรเนาะ เอาดิ
เออเป็นงั้น
เอาเรื่องอย่างว่า มันเปิด
เอาน่ะมันกินต้มนะ มามามา โอ้เดี๋ยวจำหา เอา เอา เอาลงสิป้อนให้ เอา เอาไว้มันสิจานเลย อืมนั่งลงสิสดให้ นั่งลง อืมจับ กินบ่ อืม
เผ็ดมาละ
เผ็ดแซ่บ อ่ะแซ่บแซ่บแซ่บ วาย ไม่เผ็ด วายหมอ แบ่งชนะ
กดที่บ้าพัฒนานักกินหมักบัวมันยังหมักเข้ม
คือหมักบัวบักเค็ม มาลงมา ปอนปอนปอน อืม อืมเอาลงเอาลง
โอ้
มันจะอิ่มแต่น้ำได้หน่อยเลย
อิ่มจะน้ำแล้วลูก
มันจะอิ่มน้ำ มันจะเมาแต่น้ำเหรอ เอาลงนะพ่อ เอาไป
ไปให้เลย
เอาลง ไปเมาแต่แต่น้ำ เอาเอา ป้อน
นั่งกินดีๆลูกวะ
เอาแล้ว อืม
นั่งกินนั่งกิน
อ่ะ อ่ะอย่างที่ ไปกินไป ไปกินน้ำพอไป
แล้ว เนี่ยจะไปบอก
อืม
ไปกินข้าวไว้
มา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  มามา
มาลูกไหม
มามาเขาก็ อืม อืม นั่งเลยนะเว้ยมานั่งตรงนี้
มานั่งดีๆไว้
นั่ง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 สิปอน นั่งลง นั่งลงสดน้ำให้ สดบ่ อืม เจ็บยังบาดยังตีตีนบ่ ฮะ เข้า โอ้ยส
อันนั้น
มากินมาอิ่มมานะจังหน่อยแม่ห่อขนมเลยผมมีเวลาปอดเลย มามามา โอ้
กินข้าวเลยแล้ว
อืมมามามา แม่เฮ็ดขนมแล้วบ่มีเวลาปอด เสือนั่นแหละ แม่นบ่ละบุบุ บ่แม่น ลาเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้พบกันคลิปหน้าพี่น้องถ้าเบิ่งผักส้มก็ไลค์ก็แซ่ในเด้อพี่น้องเอ้ยนั่งอยากได้เสือลาบูบูก็เลยถาม <laughs> สบายดีพบกันคลิปหน้าพี่น้อง